สวัสดีครับ นี่คือ insight News แม่ของลิซ่า BLACKPINK ปิดอินสตาแกรมหลังถูกโจมตีข้อความเกลียดชังจากแอนตี้แฟน หลังจากที่ลิซ่า BLACKPINK ทำการแสดงที่ Crazy Horse และมีแอนตี้แฟนโจมตี ด้วยคอมเมนต์แสดงความเกลียดชังต่อลิซ่าในอินสตาแกรมของแม่ลิซ่าและญาติญาติของเธอมากมาย ล่าสุดแม่ของลิซ่าปิด ไอจี ไปแล้ว ลิซ่า BLACKPINK โดนแอนตี้ต่างชาติโจมตีถึง ไอจี ครอบครัว เป็นกระแสอย่างต่อเนื่องสำหรับการแสดงที่ Crazy Horse ของลิซ่า BLACKPINK ที่ปารีส ที่ถึงแม้ว่าแฟนคลับทั่วโลกส่วนใหญ่จะชื่นชมในความสามารถของลิซ่า แต่น่าเสียดายที่กระแสตอบรับในแฟนๆประเทศจีนอาจไม่ค่อยดีนัก จนติด top search ในโซเชียลมีเดียชื่อดังของจีนอย่างวีโบอยู่หลายวัน รวมถึงมีแฟนๆและคนดังอย่างสวีเจียว ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงการแสดงของลิซ่าอย่างเปิดเผย สวีเจียววิจารณ์ลิซ่า BLACKPINK แรง ผู้หญิงทำงานถูกทำให้เป็นวัตถุทางเพศ ล่าสุดแม่ของลิซ่าที่ใช้อินสตาแกรมได้ปิดอินสตาแกรมไปเรียบร้อยแล้ว โดยคาดว่ามาจากกระแสคอมเมนต์จากแฟนต่างชาติที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์การแสดงของลิซ่าว่าไม่เหมาะสมที่เริ่มลามมาถึงสมาชิกในครอบครัวและญาติญาติของลิซ่าหลายคน ตั้งแต่ช่วงก่อนวันแสดงที่ Crazy Horse ในวันที่ 28-30 กันยายนที่ผ่านมา ทั้งนี้การแสดงที่ Crazy Horse ลิซ่ามีความต้องการซื้อตั๋วเข้าชมมากกว่า 50,000 ใบ จากที่มีบัตรจำหน่ายได้แค่เพียง 1,000 ใบเท่านั้น นอกจากนี้จากคำบอกเล่าของวูดดี้ วุฒิธรมิลินทจินดา คนไทยเพียงไม่กี่คนที่ได้เข้าไปชมการแสดงของลิซ่า ได้นั่งดูโชว์พร้อมกับแม่ของลิซ่าระบุว่า หลังจากวันนี้ที่วูดดี้มาดูโชว์ที่ปารีส สรุปกับตัวเองแล้วว่า เธอไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์แต่เป็นซูเปอร์พาวเวอร์ของโลก ผู้บริหาร Crazy Horse บอกว่า เพราะลิซ่ามาโชว์ทำให้ Crazy Horse กลับมาแจ้งเกิดอีกครั้ง และเข้าถึงเจนใหม่ทั่วโลกภายในข้ามคืน หลังจากนี้ใครมาปารีสก็จะขอแวะดูที่ลิซ่ามาร่วมแสดง เพราะอยากรู้ว่ามันมีดีอะไรถึงทำให้ลิซ่าทุ่มเทขนาดนี้ พนักงานที่ให้บริการยังแอบกระซิบเลยว่า ตั้งแต่ทำงานที่นี่มาไม่เคยเห็น Crazy Horse คึกคักขนาดนี้ เพราะลิซ่าเลย อยากให้ลิซ่ากลับมาอีก ที่นี่จะได้มีสีสันอีกครั้ง อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ